นี่ น่ารักมาก หมวกเจ้า Blue นะฮะ มีสองแบบให้เลือกมีเจ้า Blue เจ้า Green นะครับ อันนี้คือของแท้เลยนะครับ อยู่ใน map Rainbow Friends เลย ครั้งที่แล้วเราทดลองอันนี้ไปแล้วนะฮะ ถ้าเรานั่งเนี่ยเขาจะจับเราไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะใกล้มาก เขาเข้ามาไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวใหญ่ อันนี้ลองไปแล้วแต่ว่ามีอีกอันนึงนะครับ เป็นชิงช้าสวรรค์อยู่ตรงนู้น ยังไม่ได้ลอง อยากรู้ว่าเราจะสามารถหลบเจ้า Blue ในนั้นได้หรือเปล่า ชิงช้าสวรรค์จะหลบ Blue ได้ไหมฟึบเฮ้ยขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวขึ้น <laughs> เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้ เออ Blue มาไม่ได้อะโอ้โห ไปนู่นเลย เออ พอดีเลย Blue มาตรงนี้ ถ้าเราขึ้นรถนะฮะ ถ้าเราขึ้นไปนั่งบนรถ Blue จะจับได้ไหม ข้ามมาไม่ได้แฮะ เอ้ย ข้ามได้ ข้ามได้ แล้วติดอะไรเมื่อกี้ มานี่ เข้ามาข้างใน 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 เข้ามา เข้ามา อย่าบอกนะว่าเข้ามาตรงนี้ไม่ได้ Blue มานี่ แสดงว่าเข้ามาข้างในไม่ได้ครับ อย่างนั้นเอารถออกไป ขับรถออกไป เดี๋ยวชิงช้าสวรรค์เดี๋ยวพาไปใหม่ มาตรงนี้ก่อน ไปไหนแล้ว Blue Blue มานี่ มานี่ เร็ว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 รถรถรถเอออ่ะฮะ <laughs> Blue เอาออกไปไม่ได้ เอารถออกไปไม่ได้เดี๋ยวนะ Blue มานี่ก่อน มานี่ก่อน ทะลุประตูมาเลย วิ่งเข้ามา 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 วิ่งเข้ามาสิ วิ่งเข้ามาก่อน วิ่งเข้ามาก่อน เออ นั่นแหละ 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 อ่ะฮะ อ่ะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่จับครับอยู่บนรถ มามามา เออ นี่ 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 <laughs> เมินเฉย เฮ้ย พี่บู พี่บูครับ พี่จับผมไม่ได้เหรอครับ ผมอยู่บนรถ พี่บูครับ มาอีกรอบมา เพื่อความชัวร์มันมีตัวหยุดอยู่ตรงนี้ เขาต้องหยุด เหมือนต้องวิ่งมาเร็วๆอ่ะ ถึงจะวิ่งผ่านได้ แล้วก็ไม่จับเราด้วยนะ พอเลยเส้นมาไม่จับใช่ไหม ไม่จับฮะ เลยเส้นมาจับไม่ได้ <laughs> เหมือนมีอะไรลังไว้ นี่จับไม่ได้ครับ มานี่มานี่ ตรงนี้มันจะมีน้ำตกอยู่นะฮะ เป็นน้ำตกที่เราไม่ต้องก้มไม่ต้องมุด แต่ว่าเดินทะลุไปได้ Blue เข้ามาได้ไหม Blue เข้ามาได้ครับ <laughs> จะทำไว้ทำไมเนี่ยตรงนี้ อ่ะ Blue มาพอดีเลย Blue Blue มานี่มานี่ Blue มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มานี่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 สิจะวิ่งไปไหน มาใกล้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  เนี่ยมีเขตอาคมอยู่ตรงนี้ เหมือนแบบเมื่อกี้เลย เดินเข้ามา เดินเข้ามา พยายามจะจับแต่เหมือนมีอะไรรั้งเอาไว้ เป็นม่านพลัง ที่ไม่อาจมองเห็น ใช่ไหม ใช่ไหม Blue อยากขึ้นมาเล่นละสินายขึ้นไม่ได้นะนายขึ้นเดี๋ยวพัง ตัวนายหนัก ไปไหนนะมาตรงนี้สิ ไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่ มานี่ อืมไม่ได้อยู่ดีครับติด ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆอ่ะต่อไป Blue มานี่ มานี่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  กดไม่ทันครับ Blue แสดงว่าใช้หลบได้ เมื่อกี้โดนตัวแล้วนะ เมื่อกี้โดนตัวแล้วแต่ว่าเรากดทันฮะสามารถหลบได้ครับ มาอีกรอบหนึ่งมามามา มาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย นี่ โดนตัวแล้วนะฮะ คือเมื่อกี้เนี่ยคือน่าจะโดน jump scare แล้วแต่ว่ากดทัน เราก็เลยรอด เย่ เจ้า Blue จะมีห้องเป็นห้องบัลลังก์ของเขานะฮะผมอยากรู้ว่าถ้าพาเจ้า Blue กลับไปที่บัลลังก์ของเขา มันจะมีฉาก cutscene ที่เขานั่งอยู่นะครับตอนท้าย แต่ถ้าเกิดตอน gameplay เนี่ยเขาจะนั่งไหมนะฮะ ห้องบัลลังก์ของ Blue โอ้ยเกือบเกือบเกือบบลู เข้ามา นี่บัลลังก์นาย มานั่งมานั่ง Blue มานั่ง มานั่งตรงนี้ ไม่นั่งครับ เขาไม่ยอมนั่ง อือฮึ เขาไม่ยอมนั่ง เก้าอี้บัลลังก์ของ Blue อะไรอะไรเฮ้ยเออในห้องนี้ในห้องนี้เข้ามาได้ไหม ในห้องพยาบาล เข้ามาได้ไหม <laughs> เดินมาอย่างสบายเลย ทำไว้ทำไมในห้องนี้ นึกว่าเป็นห้องหลบโอ้ อันนี้คือหลุมลงไปบลูไม่น่าจะลงมาได้มั้ง ลองดูหน่อยบลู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  เดินเร็วจัง มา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  มามามา อ่ะคราวนี้เปลี่ยนมาเป็นตรงนี้นะฮะบลูไม่น่าจะลงมาได้ไปไหนล่ะมานี่ก่อนบลูไม่น่าจะลงมาได้นะฮะ ใช่ไหม ลงไม่ได้ตัวเขาใหญ่ ไปไหนละ เฮ้ย เฮ้ยบลูไปไหน Blue ไปไหน Green เขาก็ไม่กวนเรานะ เขารู้ว่าเราเล่นอยู่ มา มา เตรียมตัวนะฮะ เตรียมตัวดู ปุ๊บ ผมลงมาข้างล่าง แล้วเขาก็หายไปจากตรงนี้ ไปอย่างรวดเร็ว หายไปเร็วมาก แล้วเขาก็ไปโผล่ข้างล่างใช่ไหม โผล่ข้างล่างใช่ไหม อ๋อ วิ่งมาตรงนี้ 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 วิ่งมา วิ่งมา อ่ะ ผมปีนไม่ทัน <laughs> ขาสั้นเกิน เอาละ คราวนี้เฟสสอง Yellow มาใช่ไหม ใช่ครับ อ่ะ Yellow มา Yellow ค่อนข้างจะเดินเร็ว ที่ผมอยากรู้ก็คือ Yellow นั้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สนามรถอยู่ไหน สนามแข่งรถ สนามแข่งรถ โอ้ย Yellow เดินเร็วมาก Yellow Yellow สนามแข่งรถก่อน โอ้โห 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 เฮ้ย Yellow ลงมาได้ อ๋อ เออ อ่ะ ลองอันนี้ก่อนดีกว่า Blue ลงมาไม่ได้นะฮะ Blue ตัวใหญ่ ผมว่าลองอันนี้ก่อนดีกว่า ที่เดิม ตรงนี้ เข้ามาไม่ได้เหมือนกัน ทั้งคู่เลย ใช่ไหม ทั้งคู่ใช่ไหม มาไม่ได้ ติดตรงนั้น วิ่งมา วิ่งมา อ่ะ ผมอยากรู้ว่า ถ้าเขาจับเราจากข้างในตึกนะฮะ ปกติแล้วเขาต้องพาเราบินขึ้นไปไง ถ้าเราอยู่ในตึกจะเป็นยังไง อยู่ในตึกเลย อยู่ในตึกตรงนี้เลย จับปุ๊บ อ๋อ พาเดินออกไปก่อน เอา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 ไปไหน ไปไหน ไปไหน เดี๋ยว ไปไหน ตรงนี้ออกไปได้ประตูอยู่นู้น อ่ะลวนเลย ลวนเลย <laughs> Help me แสดงว่าไม่ได้ตั้งโปรแกรมไว้ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้มันเหมือนเป็นเขตที่อยู่กึ่งๆข้างนอกนะฮะ เป็นทางที่เราเข้ามา คือ Yellow เนี่ยจะจับเราทุ่มลงพื้นแล้วก็พาบินขึ้นไป แต่ว่าพออยู่ข้างในแล้ว เขายังไม่ทุ่มลงพื้น เขาดึงออกไปก่อน แต่ว่าเขางงทางออก เกม bug เลย reset อ่ะ อ่ะฮะ เกม bug เลยฮะ ต้องเปลี่ยนตึก เปลี่ยนตึก ตึกนี้ไม่ได้ อ๋อ ยิ่งชั่วโมงสูง ยิ่งใช้ gem เยอะ อันนี้ชั่วโมงที่สอง ออกมายัง Yellow อ้าว เฮ้ย Yellow อย่าบอกนะว่านาย นาย ไม่นะ นาย นาย นายอย่าลวนสินาย นายมาตรงนี้ก่อน Yellow เอา อ้าว โอ้โห ไปแล้วครับ Yellow ไปเลยอะเดี๋ยวนะผมพาเพื่อนเข้ามาดีกว่า พาเพื่อนมาดูหน่อย เพื่อนนาย เพื่อนนายเครื่องแฮงก์แหละ มาดูหน่อยสิ Blue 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 มานี่ Blue มานี่ มานี่มานี่มานี่เฮ้ย โอ้โห จังหวะลงมา Laser tag ทางเข้าอยู่ตรงนู้น Blue มานี่ Blue เดินเร็วมากเลยอะ Blue เดินไม่สนใจใคร ตัวก็ใหญ่ ทำไมเดินเร็ว มานี่มานี่มานี่ อ้อมมาอ้อมมา มาดูเพื่อนนายนี่ มาดูนี่ มาดู มาดูนี่ เข้ามาเลย เข้ามาเลย วิ่งมาตรงนี้ วิ่งมาได้ วิ่งมาได้ มา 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 นี่ เห็นยังเพื่อนนาย อ้าว ไปทั้งคู่เลย เออ นั่นเดินตามมาเมื่อกี้ ออกมาข้างนอก อืม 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 เมื่อกี้เพื่อนนายเดินผ่านมา เออ นี่ โอ้ ได้แล้ว Blue ช่วยเพื่อนนายก่อน <laughs> ช่วยเพื่อนก่อน Blue เออ ไปยัง ไปยัง เอ้า ผมโดนจับเหรอ นี่เขาบอกว่าอย่ากระโดดจนกว่าจะปลอดภัย แสดงว่า Yellow ออกมาเมื่อกี้คือยังจำว่าผมโดนจับอยู่ แต่จริงๆแล้วผมไม่ ใช่ไหม นี่ไง อ้าว ภาพย้อน ภาพย้อนเฉย <laughs> ยังจำว่าผมโดนจับอยู่แต่ว่าผมหลุดมานานแล้ว อ๋อโอเค โอเค เอาเฮ้ย respawn ไม่ได้ เฮ้ย respawn ไม่ได้ ทำไม gem gem ก็มีอยู่ แต่ respawn ไม่ได้แล้วครับ เรียกว่าเกม crash เลย อ่ะ ประมาณนี้ก่อน โอ้ ใช้เวลานานมากกว่าจะลากมาได้ทีละคน โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาลองต่อคลิปหน้าฮะ